ซีลฝาวาล์วรั่วนะครับ เวฟร้อยสิบ i อ่ะแกะมาดูนะครับรถเมื่อวาน นะครับ มันจะเป็นไปตามความคาดหมายหรือเปล่านะครับ ผมว่าเหมือนกับสปริงคลัตช์ก้อนมีปัญหา นี่ นี่ เป็นไปตามความคาดหมายอู้ไม่น่าจะเละขนาดนี้เลยเนาะ โอ้ ขัดโพด บาดมือเด้อ โอ้ อะไรจะขนาดนี้ฮะไหนอันนี้ นี่นะครับนี่รถเมื่อวาน ให้เจ้าของเขามาดูก่อนนะเอาไว้อย่างนี้ก่อน ให้แกมาดูก่อนอันนี้ คลัตช์เหลือแต่เหล็ก หมด โคตรเกลี้ยงเลย ชามคลัตช์ก็นี่อย่างที่เห็น นะครับ ไม่มีเหลือชิ้นดีนะครับ สปริงคลัตช์ สปริงตอนแรกว่าสปริงคลัตช์ แต่ไปไปมามาไม่น่าใช่สปริงคลัตช์ หรือยังไงที่เราแกะนี้มาดูก่อน แกะมาดูก่อน ยิงก่อน ช่างใหญ่ คราบดินคราบเขม่านะครับเกาะติดน็อต ตอนแรกนะครับคิดว่าไม่ขนาดนี้นะครับ คิดว่าสปริงนะครับคลัตช์ก้อนตัวนี้นะครับนี่สามตัวนี้นะครับมันขาดนะครับเท่าที่เคยเห็นมานะครับ อ่านะครับขาดแล้วก็ไปเสียบนะครับกับ อ่าคลัตช์นะครับ กับชามชามคลัตช์นะครับแล้วก็ทำให้รถมันล็อกนะครับเป็น คลัตช์สปอร์ตนะครับ อ่าแต่ที่ไหนได้นะครับเนื่องจากว่ารถคันนี้มันเป็นรถลากจูงหนักนะครับต่อซาเล้งนะครับ น่าจะใช้ งานหนักนะครับทีนี้คลัตช์ก้อนตัวนี้นะครับมัน มันหมดนะครับทีนี้ไม่เปลี่ยนสักทีนะครับก็ใช้ ไปนานๆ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 นะครับเหล็กสีเหล็กนะครับ มันก็เลย แบบนี้นะครับนี่ ชามเชิมไปหมดเลยนะครับเละเทะเลยนะครับ โอ้ตั้งแต่เป็นช่างมาเพิ่งเคยเห็นนะครับนี่ อ่าสังเกตดูสปริงนะครับนี่ สปริงมันอ้านะครับจนจนมันแหว่งกลางนะครับนี่ทั้งสามตัวนะครับนี่ อ่านะครับ โอ้นะครับ อ่าโอเค